กลับมาวันเดิมๆกับช่อง I-Tim พาตะลุย and รีวิว แล้ววันนี้เราก็จะพาไปตะลุยงานโดเรมอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Friend และในงานก็จะมีหลายอย่างให้ทำมาก ซึ่งตอนแรกอันดับแรกเราก็จะออกเราก็จะอยู่หน้างานแล้ว เออเรามาซื้อตั๋วกันเลย
นิทรรศการโดราเอมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์โดราเอมอน and Friends Tour in Thailand ร้อยเปอร์เซ็นต์ Manga Art Exhibition โซนจัดแสดงผลงานเสมือนจริง และ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดราเอมอน Real Park Exhibition โซนจัดแสดง Action Model โดราเอมอนและผองเพื่อนณ The Treasure Hall ชั้น หก และ Real Park ชั้น G ไอคอนสยาม อย่าลืมมากันนะคะ
และต่อไปเราก็จะมาซื้อตั๋วกัน ตั๋วนี้คือจะวันนี้ที่เราจะไปซื้อกันจะเป็นตั๋วราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้สิ่งของมาประมาณนี้ เรามาเข้างานกันเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของหน้างานกันนะ ตอนแรก เราไปถ่ายภาพกันกับหน้ามาสคอตกันเลย เราเดินกันเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงาน ก็จะ บรรยากาศก็จะดีมาก ก็มีคนเยอะแยะมากเลยนะในงานนี้ นี่ก็จะเป็นทางเข้าของงานทั้งหมดที่ เราก็จะมา เราก็มาถ่ายรูปกับมาสคอตกันได้นะ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างนี้เลย เราเข้าประตูวิเศษกันเลย เข้าไปในงาน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ พาชมงานของตัว เอ่องานตอนแรกนะ ก็จะมี เอ่อหนังสือการ์ตูนหลายแบบที่อาจารย์ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอะเคยทำมา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระดานที่อาจารย์เคยเขียนหนังหรือการ์ตูนมาทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆ ก็คือจะเป็นแบบหนังสือการ์ตูนมาเรียงกันเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นฉากของการ์ตูนต่างๆ เรามาเข้าชมงานอีกโซนนึงกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนแบบที่เขาจัด ขยายไซส์ให้ยักษ์ขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นไจแอนท์ในฉากร้องเพลง ก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปดู ก็มันมีโรงหนังในงานนี้ให้ให้รับชมภาพยนตร์ที่ทำมาเพื่อสิ่งนี้ก็ จะก็จะไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในงาน ก็จะมีแบบโดเรมอนหลายตัวมาจัดแสดงอยู่ เราไปโซนถัดไปกันเลย โซนนี้ก็จะเป็นโดเรมอนหลายตัวมารวมกันแล้วให้เราเดินเป็นทางเข้าไปเลย ก็จะสวยมากเลยนะงานนี้ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่เอ่องานของญี่ปุ่นเป็นการบินโดรนนะ อ๋อแล้วก็หลังจากนี้ในงาน เราสามารถซื้อตั๋ว ไปออกไปชมโดเรมอนข้างนอกได้นะ ก็ตั๋วก็จะราคา สองร้อย บาทนะ ซึ่งแล้วก็ในงานนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ก็หลังจากนี้ก็จะมีแบบเอ่อที่ให้ช้อปปิ้งนะ ก็คือจะ มีให้ซื้อแบบของที่ระลึกหลายอย่างเลย แล้วก่อนจะจากไปอย่าลืมกด subscribe ติดตาม และแชร์ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของข้างนอกนะ ก็บรรยากาศก็จะสวยมากเลยนะ ก็จะมีโดเรมอนตุ๊กตาหลายตัวเลยมาตั้งโชว์กัน แล้วก็มีเจ้าโดเรมอนตัวยักษ์นี้ เอ่อ ความสูงสามเมตรนะ ประมาณสามเมตร อันนี้ก็จะเป็นหน้างานทางเข้าให้จ่ายเงินได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในงาน คนก็จะเยอะคึกคักเหมือนเดิมเลยนะ เจอกันวิดีโอหน้า